ทางฝั่งอเมริกาเพิ่งมีการประกาศรางวัลออสการ์กันไปใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
คราวนี้มากันที่ฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะ กับงานนี้เลย Asian Film Awards ครั้งที่ เก้า ค่ะ หลังจากที่ได้เข้าชิงรางวัลสำคัญบนเวทีฮ่องกง Film Awards ทั้งในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และผู้กำกับยอดเยี่ยมมาแล้ว ล่าสุด The Golden Era ที่ได้ทั้งเวยนะคะมาสวมบทเป็นเสี่ยวหง นักเขียนหญิงชาวจีน ของผู้กำกับหญิงแอนฮุยก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล บนเวที Asian Film Awards ครั้งที่ เก้า เป็นจำนวนถึง ห้า สาขาด้วยกันค่ะ นั่นก็คือผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม และบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รวมถึงลำดับภาพยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ ในงานประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงที่จัดขึ้นที่ฮ่องกงเมื่อวานนี้ แต่เป็นที่น่าเสียดายนะคะที่ The Golden Era ไม่ได้เข้าชิงรางวัลในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ส่วนหนังเอเชียที่ได้เข้าชิงรางวัล สี่ สาขาเท่ากันมีอยู่ สาม เรื่อง นั่นก็คือ Black Hole Thin Ice และ Blind Massage Blind Massage นะคะจากจีนค่ะ รวมถึง Hider จากประเทศอินเดีย ในขณะที่หนังเรื่อง Gone with the Bullets นะคะของผู้กำกับเจียงเหวินได้เข้าชิงรางวัล สี่ สาขาเช่นกัน แต่เป็นสาขาทางด้านเทคนิคการสร้างเกือบทั้งหมดค่ะ ในงานประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลเวที Asian Film Awards ครั้งที่ เก้า มีหนังจำนวน สี่สิบสอง เรื่องจาก แปด ประเทศที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในสาขาต่างๆ ถึง เจ็ดสิบสอง สาขาใน สิบสี่ ประเภทหลัก โดยหนังและนักแสดงที่ได้รับรางวัลในแต่ละสาขานั้น ได้คณะกรรมการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญและมีความรู้ในวงการภาพยนตร์เอเชียจำนวน สิบสี่ ท่านมาทำหน้าที่ตัดสิน โดยประธานคณะกรรมการตัดสินรางวัลประจำปีนี้ก็คือ ผู้กำกับหญิงมาเวลชงนะคะ ส่วนงานมอบรางวัล Asian Film Awards จะจัดขึ้นที่มาเก๊าในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ค่ะ